ตอนนี้มาครบกันหรือยังฮะ
อันนี้ค่ะ ครับ
มาครบหรือยัง
อาเพิ่งมาครับ
ครบแล้วครบแล้ว
สวัสดีครับ
ครบแล้ว
<chuckles> อะไร
<laughs>
อ่าเริ่มจากเริ่มจากซ้ายไปขวาก่อนละกันอ่าเริ่มจากคิรัวก่อนละกันคิรัวเป็น
อ่ะ
โอเค
แมวสีแดงนะฮะที่กระโดดอยู่ตรงนี้เอ้ยสีเขียวหยุดกระโดดเออคิรัวเป็นแมว <chuckles> คิรัวแมวสีน้ำเงินสีฟ้านี่ฮะกระโดดอยู่ฮะก็คิรัวเด็กผีฮะจากคฤหาสน์แบล็คโรสเนาะก็
<laughs>
อืม
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนฮะคนต่อไป
อ่าจากช่อง เอ แซด Gamer นะครับ หรือ Yori Sama เป็นแนวเกม Storyboard นะครับ Webtoon ติดตามได้นะครับ เดี๋ยววางลิงก์ไว้ให้คิริวแล้วกัน
อะไรฮะสีอะไรเป็นแมวสีอะไรฮะเดี๋ยวเขาแยกไม่ออก
แมวแมวสีเหลืองแมวสีเหลือง
สวัสดีครับผมชื่อ HONG เองนะครับผมเป็นอ่าโซตะนะครับก็แค่นี้ครับโอเค
ก็ เอ่อ คนที่อยู่บนหัวคุณหงนะครับผม ก็คือเราเองครับ Auron หัวขโมยเวลาครับผม VTuber อา ตอนนี้มาอยู่บนหัวคุณ kirua แล้วก็ อา ๆ ๆ ๆ อา ช่วยกัน
<laughs>
เป็น VTuber ที่ผ่านกำแพงผู้ควบคุมเวลาได้ และทำลายกำแพงที่ สี่ เป็นประจำครับผม ดีใจที่ได้เห็นหน้าค่าตากับทุกคนเลยนะครับ อิ ๆ
อ่าทักทายฮะทักทายฮะคนเป็นทั้งหลายทักทายฝากทักทายด้วยนะฮะ
ครับ เย้
ที่
เอ
เอ
ฮะ
เอ๊ะเรามีเรามีบทลงโทษอะไรด
มีหลวง้โทษเปล่า
วยหรือเปล่า
อ๋อจริงด้วยอ่าจริงด้วยอ่าเดี๋ยวที่เราอธิบายให้ฟังบทลงโทษที่จะมีในวันนี้ก็คือถ้าใครทำให้เพื่อนเนี่ยตายหรือว่าทำให้เกมแพ้เนี่ยจะต้องร้องเหมียวแต่ถ้าหากใครสมมุตินะอ่าสมมุติสมมุติว่าคิรัวทำเพื่อนตายก่อนตาแรกคิรัวต้องร้องเหมียวแต่ถ้าในตานั้นน่ะไม่ได้มีแค่คิรัวทำคนเดียวตายอะสมมุติแดงอะหมีสีแดงอะทำตาย
อืม ถ้าเกมต่อมา ถ้าเกมต่อมาคนอื่นตาย คนอื่นจะมาเป็นแทน ขอบคุณครับ
ใช่ <chuckles> เฮ้ยทำไมเฮ้ยคุณ <chuckles>
แล้วแมว
เลเวล
วันนี้เรามาพร้อมกับปิงร้อยฝ่า
ปิงร้อย
เยี่ยมครับ
เออร้อยกว่า
กว่า
ไป โดด
ร้อยยี่สิบกว่า
แง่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 
เฮ้ย easy easy
เป็น ฐานครับ เป็นฐานทุกคน
ได้ easy อยู่
ครับไปครับไปครับ
ฐานโดดโดดไปโดด
Let's go
อ้าว
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันยัง
อ้าว ไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไม่
ไม่ตาย
ยัง
ไม่ตาย
มันแค่
ยังยังยัง
ไม่ตาย นี่แค่ด่านสอน
มันไม่ตายอันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ
อ่ะไปเลย
ไม่ถึงอะเอ๊ยไอ้นี่
เดี๋ยวคุณ
ไม่ได้เอ้ยปุ๊บไป
โดดได้ โดดได้ไหม
โดนเลย
โดดได้ไหม โดด โดดคุณ
โดนเลยโดนเลย
เอ้ย
ไม่ถึงอะ
<laughs>
ทำไมมันไม่ถึง
ไปอีกได้ไหม
ไอ้นี่ อีนี่
ฮึบได้
เอ๊ย ไม่ถึง มัน
อ้าว มันร่วงแล้ว
จริง
<chuckles> มันได้แค่เนี้ย
มีแค่
อา นี่อะ
โอเคโอเคได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
โอเคไปเลยครับ
อา
ฮึบ
เฮ้ย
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 นะครับ
อีกนิดหนึ่งคุณ
ยัง
อีกนิดหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
อ่
โอเค
เออ
า
ได้อยู่ได้อยู่โอเคไป
อาโอเคๆเย้
ผมเสียสละให้โอเคไป
ครับ
<chuckles>
ไปเดี๋ยว
Let's go
เออ ๆ นี่ ๆ ๆ ขึ้นมา ๆ
โดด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 โอเคคุณโดดเลย
ต่อไปกุญแจ สวย
ปึ๊บ ได้แล้วโอเค
โอเค
แม่ อ้าว อ้าว
อะ ปิ
อ้าว
แล้ว
เอา
งปิง
คุณจะดันเข้าไป
เออ
ปิงปิง
ทำไมคุณจะเข้าไปทำไม
<laughs> ข้างล่าง ถ้าเป็น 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 ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ตายไปแล้วเนี่ย โดนทับ <chuckles>
โอเคเฮ้ย
ก็เหมือนว่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เธอ
เดี๋ยวให้กลับมาก่อน
เฮ้ยคุณไปเปิดประตูก่อนคุณไปเปิดประตูก่อนคุณไปเปิดประตูก่อนใช่
โอเคไปไปคุณไปคุณรีบไป
ไปเปิดประตูไป
เอา
อ้าว
เปิดประตูก่อน ค่อยมารับผม จะไม่เข้าใจอะไร <chuckles>
ไปไปคุณ
โอเค ๆ ๆ ไป ๆ ๆ เอามา ไป ๆ
โอเค
ขึ้น ขึ้นได้หมดก่อน
ไป
มา มา ไป เลย
ไปดิ
ไป
Let's go อา
เออ
เฮ้ย โอเค
อาเรียบร้อยครับ
ค่ะ ไป ๆ ๆ
เฮ้ย
โอ้โฮ
ว่าแต่ ว่าแต่จอยกดไง กดอะไรเข้าอะ
เอาก็กดขึ้นไง
อ๋อ โอเค โอเค
คุณ
<laughs> ใช้จอ
อะไรกันครับเนี่ย
ใช้จอย โอเค
ด่านแรกก็บัน มีแววครับ ที่รัวแบบ
เอ
ผ่านได้ไหมครับ
เอ๊ๆ
ยังไงก็ต้องยังไงก็ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
อันนี้ไง
โอ๊ยๆๆเฮ้ย
โอ้โฮโอเค
ตรงนี้ ๆ
อะไรอะ
อ้าว
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณไปทางโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวบนหัว บนหัว
ขึ้นบนหัวเหรอ?
ไม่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 ลงลง
เฮ้ยหลังหลัง
เอียง
มาสักคนหนึ่งก่อน
ซ้ายหน่อยซ้ายซ้าย
ลงมาสักคนหนึ่งก่อนให้ให้เหลือสามคนก็ดีนะ
เฮ้ย
โอเค
ไม่ไม่
ประมาณนี้
ประมาณนี้แหละ
อันอันนี้อันนี้คืออันที่มีกระโดดสองคนนั้นไงที่มัน
มันต้องมันตมันต้องเอากุญแจอะ
อ้าวเหรอ
กระโดดใช่เปล่าใช่เปล่า
กุญแจกุญแจกุญแจ
ฉันว่าเราควรจะ
กุญแจ
ต้องมีกุญแจเหรอ
ไปข้างหน้า สำรวจก่อน
โอเคถ้างั้นถ้างั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยว
ใช่ ๆ ๆ
อ่า
เราโดดดีไหมเพราะเราเป็น
อาๆ เรา
host
เราไปสำรวจก่อนไหมอา
ฮะ
ๆ ก็ได้ เดี๋ยว
ไม่
อาโอเค
คิด
ได้หรอก
ตำรวจนี่คือตายก็ยกตี
ตายก็ตี
อุ๊ย <chuckles> เอาน่า ถือว่าแบบหยวน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
ๆไปก่อน มันคือการสำรวจมันไม่ใช่การแบบพาไปตาย
คุณเราเราเป็นฐานเราเป็นฐาน
แต่มันคือการสำรวจคุณ
ตำรวจ
เดี๋ยวเราขอเป็นยอดคุณขอเป็นยอด
คือคุณนักผจญภัยเขาต้องแบบ ต้องฝ่าอุปสรรคมากมาย
ขอเป็นยอดได้ไหม
เฮ้ย คุณลงมาจากหัวเขาก่อน
อ๋อนี่ไง ๆ อา ๆ
ใช่
โอเค
อ้อ ๆ
โอ๊ยจะลง
ไปตรงนู้น
ทำไม ไป
อา
อาเดี๋ยวกิโลเป็นฐานให้
ไปไปไป
กิโลเป็นฐานให้
อ่า
อา โอเค อา อา
โอเค
เอ๊ย เอียงเอียงซ้ายหน่อยเอียงซ้าย
ต้องต้องเอียงเออ
โอเค
อา โอเคไปเลย
อย่างนิดหนึ่ง
อ่าอะไร
และไป
ได้
โอเค
อ้า
ไปเลย อ้าว
โอ้
ว
คนทำแตก
อ้าว
มีคนทำแตกแล้ว
อ่ะ
ทำไมมันร่วงวะ
ค่ะคุณเป็น
มีคนแตก
บทลงโทษเราว่าไง หือ
ลงโทษ
บทลงโทษ
คนอื่นไม่ร่วง <chuckles> ร่วงคนเดียว
เอาใหม่เอาใหม่คุณลองลองใหม่
ได้เลย ทำไมฉันร่วงอยู่คนเดียว นะ นี่
เออเออเดี๋ยว
อ่าอ่า
โอเคแล้วก็ฮึดได้ไหมโอเคได้อ่าโอเค
โอเค พร้อมนะ
อะไปเลย
ไปแล้วนะ
พร้อม ครับ
ไปเลยฮุยเล่
Let's go
ฮุย
วิ่งไปไม่ต้องหยุดเลยไป
ฮุย ฮุย
เอ้ย
ไอ
อุ๊ย อ้าว
<laughs>
อา
มัน มันเหมือน มันเหมือน มันเหมือนมันถีบลงอะ
คือคุณ
ถีบลง
คือคุณ อ๋อ เรานึกออก น่าจะเป็นเพราะว่า เดี๋ยวนะ เรา เราขอ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เรา เราขอทำการทดลองอะไรบางอย่างคุณ
อะฮะ
คุณ kirua ยืนอยู่บนหัวคุณ
ทดลอง
คุณ Yori หน่อย